สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะ จะพาไปหาน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้ว นี่ ยูทูบเบอร์เช็คอินเหมือนเดิม อันเนี้ย
แต่แมงไม้เยอะเหลือเกินวันนี้
มาครับพี่น้องครับ มาเจ้า
บ้านยางเด็ดพี่น้อง บ้านยางนะ
เอารถจากใต้ รถจากใต้จะบอก
อุ๊ย อะไรเมื่อกี้
ครับ มอสลำเพลิน Official นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพ้อกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องครับ
บ่ได้หย่อนพยากันใช่เดี๋ยวแล้วลอยหัวหลายคน
ไผสิได้ว่าเอาให้มันหัว กูบ่ได้ว่าเอาให้มันหัวที่พี่อ่ะ เออ โอ้ย
โอ้ย หัว เสียงหัวเราะไหม
ว้า พยากันใช่เบ้อ
เดี๋ยว อันบอกอยู่ทั้งฉากนั้นเรื่องจริงติ อันนั้นบอกอยู่ทั้งฉากไหม
มื้อนี้จะออกสากอยู่บ่
เอาตั้งโต๊ะแล้วเนี่ย คือ
บ่มีหมู่อย่าออก
อีหล่า
ดีแล้วไม่ได้ออกเมื่อคืนนี้ กำลังสิบอกฝนนำลงมา
เพิ่นบอกคำเดียวเอง สวัสดีครับพี่น้อง
กำลังสบายดีป่ะพี่น้อง ฝนนำลงมาเลย
นำลง
เตยร้านอีกทีนี่บ่
จบ จบเตยล่า เตยล่าแล้ว
ขอมานั่งพี่
เอ้า ครบแล้วนั่น พลังบุญสาม
เรียกเก้าอี้
อ่ะ แม่บี แม่บีก็เป็นอาแม่เดียวเมื่อคืน อีหล่าก็เป็นพ่อโจ
เขามีแต่พลังเดียวกับพลังตัวสั่นเนี่ย
จักว่าเนี่ย
เดี๋ยว อันบอกอยู่ทั้งฉากแม่ มันเรื่องจริงบ่
เดี๋ยวเอาไป
น้องเบียร์พลังเยี่ยวติ
เออ พลังเยี่ยวเนี่ย เรื่องจริงติเดี๋ยวนี้บอกอยู่ทั้งฉากนะ
น้องเบียร์พลังเยี่ยวค่ะ ไม่ใช่พลังตด
ไอเราก็นึกว่ามุกเฉยๆ
กับอาจารย์กานต์ชัยพลังตด
เออ ขี้หยอด
น้องเบียร์พลังเยี่ยว อาจารย์กานต์ชัยพลังตด
เข้ามาควบคู่กันค่ะ
จักว่าบอกแต่ห้าวเลยอยู่กันทั้งผีทั้งเหี่ยว ต้องกระเป๋าแต่ห้าวเนาะพี่
เอา นั่งมาอยู่แล้ว เออ
เหี่ยวแล้วแต่หันเหี่ยวแล้วนะ
เดี๋ยวจะนั่งหานั่นเด้อ มันออกอีหลีเด้อ
อีสานนครศรี หมอลำใจเกินร้อย สาวน้อยเพชรแพงห่างกันประมาณ 10 กว่าโลทุกคณะเลย
นี่มื้อนี้สามคณะอยู่ห่างกันบ่เกิน 10 โล
ที่เพิ่นมาเบิ่งหมอลำบ้าน
ใจเกินร้อยกับอีสานนครศรี
เออ
ปะทะกันได้มื้อนี้
แต่ว่าเพิ่นมาเบิ่งสาวน้อย เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาอีหล่าอีกเลยเพราะว่าตอนเพิ่นก็มีหมอลำคือกัน แต่ว่าเพิ่นมาปูสาดอยู่นี่
บั้งไฟเราเห็นรถบั้งไฟแห่ เห็นรถอย่างแห่หมู่เว้นน่ะ ยิ้มอยู่บ่
งานบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟเดือน 6
อย่างนี้บอกว่า
เพิ่น
เพราะฝนตกดีเนาะบุญบั้งไฟเนาะ
มันแห้ง
อีหยังแม่งคือหลายเนี่ย
วันนี้มีข่าวดีจะบอกแมงเม่าเยอะมาก
แมงเมาเยอะมาก
แมงเม่าเยอะมาก
แล้วจากฝนกับแม่งเมาน่ะ
ผมชอบตกแมงเมาก็ออกกินแมง
มันเอา
อาสมกูยากดีเลยว่าพี่เว้ยสำนักของการใช้เว้ย
อาสม
อาสม
อาสมพอการ
เป็นยังล่ะแม่
อาสม
นี่คือมีบ้านดีแท้นี่
มีไวไฟว่า
ในบ้านทรงไทยยังดี
โอ้
มีหอดไฟไฟ
มีหอดไวไฟฟรีเออ
รู้จักกับเน้นน้อยอยู่นี่บ่หรือว่ายังไง
ฮะ
รู้จักกับเน้นอยู่นี่
แม่แอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยังนี่คือหมดมาแตะใส่เนี่ยคือหมดออกมาคือแต่เนี่ย
พูน
เอา
โอ้
อันนี้เขามาไทยอาจารย์การใช้พลังตด
เป็นไรแล้วล่ะ
กับน้องเบียร์พลังเงียว
รักษาเสียงเหมือนในเป็นกลัวบ้าก่อน
แม่ขอจะต้องปล่อยพลังให้เราเดนี่เราพลังแล้วต้องปล่อยพลังให้เรื่อยไปได้พอแต่ปล่อยพลังเยอะหน่อย
เจ้าว่านี่ตัดเลยขอกินก่อนแป๊บนึงขอกินก่อนแป๊บนึงไปแล้วไล่กล้องเลย
เขาจะกินข้าว
เสียงเจ้าคือเซ็กซี่แต่เว้ย
ไปหาอาจารย์การชัยพลังตดก่อน
เออไป
เดี๋ยวจะไปหาอาจารย์การชัยพลังตดก่อนนะ
หัวตะยะหมดมาหอดเดิกไรเลย
เด็กเด็กจะกินข้าวก่อน
เอากันนิดคุ้มหัวแล้วผมได้หนาเพราะท่านเดี๋ยวรู้ว่าท่านออก
เศร้าดี
พอลงพอหลอนมาแม่อันไฟมันซองมาทางหลังแม่ตกใจเบิดเลย
น้องเบียร์พลังเยี่ยว
ใจโจ
ชายาแม่โอ้ย
เดี๋ยวคือมันเป็นตาย
เราจะกินข้าว
เออ
จะต้องปล่อยพลังให้พี่ป๊อปแป๊บเดี๋ยวพลังเราเหลือหน่อย
เนี่ยถ้ากูปวดตอนนี้กูปล่อยเลยได้นี่
ปล่อยเลยพี่ป๊อปแป๊บจะลุกมือแล้วรับเลยจ้ะ
มันบอกปวดเฮ้ยแค่
ตัวตอนนี้ก็มิ้นหลายคนแล้วว่าคนลมพังก็อยู่
ว่าจะเป็นนั้นอาจารย์การใช้พลังตดกับพลัง
เอาคนลาวได้เข้าเอากันแนวนี้ได้เออหมู่บ้านเข้าไปเหือนโตเนี่ยบ่เห็นเข้าไปหาเฮ็ดเพาะเออเพาะแต่เฮ็ดละโง่ได้แต่เอาจูบแกง
เออ
เอา
ยังแม่ว่าเท่าไรเฮ็ดยังเท่าเฮ็ด
ก็คือหันสาวเล่าแม่
บ่สาวลาวอีก
ก็ผัวกินเขา
เออสิกินเธอกินเขานี่บ่กินคือกินผู้เดียวได้
โคเวอร์ได้คือแถว
สาวพรอีกสาวหนึง
เอา คนเด้อันมันเป็นกระเทยอันพวกงามดอก
แม่ กินจอยๆแน่เนาะซื้อมันน่ะ
คูจิล่าคูจิล่าสิ
เออเออ
คูจิล่า
กันมาคู่ยัง
อีคูจิล่านั่นล่ะ
เออแม่นบ่
เออ
มันจะกินข้าวแล้วมันจะเห็นหน้าเสียผัวมันดีดอกสิกินก็กิน
เอาจะมาทายยังเหมือนเป็นคนป่วยได้นี่สูงนี้แม่
เว้ย คันว่าป่วยไผปอบได้เด่น
บ่กล้าป่วยเลยบาดเดียว
พยาบาลกับ
เน็ตกูบ่ไปนี่ เน็ตกูบ่ไป
ไล่หนี ไล่หนีแล้ว
อะไรแล้ว นี่กูบ่ไปแล้วนั่น
มันดำเนินการ
ออกมาอยู่เนาะ
ไวไฟเขาบ่ฮอดอาสม
อาสม อาสมขาของ
เออ ของเรียนนำในด้านวิชานี้
อีสัตว์ เรียนบ่ได้ได
เป็นหยัง
โตอันมันบ่ถึง
เถิงโพด
เพราะว่าโตบ่มีนม ต้องนมใหญ่ๆ
กระชัง
หีใหญ่ๆ ได้
ทุกเฒ่า
คู่ออกค่ายออก คู่หีใหญ่เขาต้องนมใหญ่ได้
เออ
ฮะ
ของก็เฮ็ดนมก่อน
เอาไปอมบอกเงินหั่น สิใส่เราแค่ 20 บาท
เฮ็ดนมตัวเนาะ
เอามันคือบ่ไปสู่
โอ้ย กูทำยูนิเวิร์สตอนนี้
พี่น้องจะตั้งใจ
บ่ได้อีหลีว่ะ
เออ บ่ได้อีหลี
วันนี้อัดสัญญาณกับพี่น้อง
กูว่าอีป๊อปแปมถ่ายหลายเครื่องโพด ถ้าไอ้เล่ถ่ายสักป๊อปแปมถ่ายมันก็กินไปแหละ ถ่ายหาแม่บอกคักเตนเนี่ย
เออ
ผมเป็นไร
เอา มันเกี่ยวอีหยังกันกับอันไวไฟบ่มา
เดือนหนึ่งกูใส่หลายพัน
อีพ่อเจ้ามักแบบผู้ขาสิบ เจ้าเห็นบ่เหี้ย
อันนี้
เอาสิสอง
เดี๋ยวนะ มีไวไฟบ่
เอาแม่ดำเนินการโดนโดนไหม
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้
โอ้ มันก็ต้องถ่ายต้องหยังดาราเฮา เฮาสิเป็นดาราในอีนี่ไม่ช้านี่ ในอีกไม่ช้า สิเกิดอีหยัง
บ่ไปได้ไหม
อ่ะบอก
ไปบ่ ได้หรอบ่ เอา
พ่อ
ไป
สิเกิดอีหยังขึ้นกระซ่างบอกอีเบียร์เอาเป็ดหน่อยมันไปสร้างแนวเฮ็ดขึ้นแล้ว
ใส่เป็ด ไม่ได้บอกเป็ดเลี้ยงไว้ทั้งหัว
เป็ดมุดน้ำ เพื่อน
เฮ้ย ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ปล่อยมัน
ปล่อยได้บ่ ปล่อยได้บ่ ปล่อยได้บ่
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ปล่อยเด้อ